ผมเป็นเจ้าของกิจการและมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ที่เลือกมาร่วมงานกับบริษัทไทยเฮลท์เพราะว่าเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้บริหาร เชื่อมั่นในศักยภาพของบริษัท และเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของบริษัท เปรียบเสมือนหนึ่งเนี่ยผมเข้าเปิดบริษัทลูกเนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่งบริษัท และมาทำงานร่วมกับบริษัทไทยเฮลท์โดยมาจับมือกับบริษัทไทยเฮลท์โดยผมไม่ต้องลงทุนอะไร บริษัทเป็นคนลงทุนให้เราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆ บริษัทเป็นคนจัดการให้เราหมด เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเข้ามาทำงานทางด้านการตลาด ทางด้านฝ่ายขายกับบริษัท และเรามาแบ่งผลกำไรกับบริษัท ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามที่จะมีประสบการณ์ก็ดี หรือไม่มีประสบการณ์ก็ดีนะ สามารถที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับบริษัทไทยเฮลท์ได้ทั้งหมด และมาแบ่งผลกำไรกับบริษัท
ความสุขของครอบครัวเรานะคะ ก็คือการที่เราได้ไปไหนได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ได้ไปทานข้าวด้วยกัน ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็ลูกอ่ะชอบ อย่างคนโตเขาชอบด้านดนตรีนะคะเราก็สนับสนุนให้เขาเรียนด้านดนตรีทั้งร้องเพลงนะคะแล้วก็กีตาร์เขาก็จะมาทำกิจกรรมกันวันอาทิตย์เมื่อเราเห็นเขาทำกิจกรรมเขามีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาไปด้วยนะคะส่วนลูกสาวคนเล็กเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาเขาก็ชอบร้องเพลงนะคะทั้งสองคนเขาก็จะจอยกันเพราะว่าคนหนึ่งชอบร้องอีกคนหนึ่งชอบดีดกีตาร์ก็มักจะจับเป็นวงคู่กันมานะคะซึ่งมันเป็นความสุขและมันเป็นความอบอุ่น ที่เราจัดเวลานะคะถ้าเราไม่มีเงินทองหรือไม่มีฐานะอย่างนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ จัดอะไรสิ่งต่างๆที่เขาต้องการได้อย่างสมบูรณ์นะคะสิ่งนี้ก็มาจากการที่เราได้ร่วมทำธุรกิจกับบริษัทไทยเฮลท์เช่นเดียวกันค่ะ
เพียงแค่ลงมือทำ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ และความสุขก็จะเพิ่มขึ้น เหมือนอย่างกับผมครับ